บางคนไม่เข้าใจว่าเปปไทด์กับสเต็มเซลล์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ result หรือผลลัพธ์เนี่ยมันเหมือนกันเลย แต่คอนเซปต์หรือว่าการทำงานของมันเนี่ยแตกต่างกัน เปปไทด์คือ ingredient หลักในการที่จะไปสร้างโปรตีนต่างๆ สเต็มเซลล์เนี่ยมันคือเซลล์เข้าไป action เข้าไปทำงาน เข้าไป training เซลล์ที่อยู่ในร่างกายของเราอะทั้งหมดให้มันทำงานได้ดีขึ้น แล้วตัวมันก็อาจจะจากไป พูดง่ายๆคือสเต็มเซลล์เนี่ยมันเหมือนกับเทรนเนอร์คือเป็นแบบ life coach อะในขณะที่เปปไทด์เนี่ยเปรียบเสมือนกับคู่ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองตัวเนี้ยถ้าเราได้ทั้งคู่อะนะคะ มันจะทำให้ส่งเสริมการทำงานกันและกัน ร่างกายเราก็จะแบบว่า rejuvenate นะคะเอาถ้าอย่างนั้นสกินแคร์เนี่ยเราก็ใส่ทั้งเปปไทด์ทั้งสเต็มเซลล์สิ แต่เราไม่ใส่ไงสเต็มเซลล์มันไม่เสถียรในเรื่องของการเคลื่อนย้าย ในเรื่องของการเก็บและเรื่อง shelf life เรื่องของอายุ ในขณะเดียวกันเนี่ยเปปไทด์เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดมาก ๆ ที่จะเลือกใช้ในแต่ละ specific ในแต่ละปัญหา ต้องเลือกใช้ให้ถูก แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสม การทำสกินแคร์ที่มีเปปไทด์หลายตัวมันเลยยากไง ยากตรงที่จะเอาโดสยังไงให้มันถึง เราโดสยังไงให้มันกลมกล่อม ให้เอฟเฟกต์ของมันรวมกันแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนงานศิลปะที่กลมกล่อม ไม่เชื่อหมอเวชศาสตร์ชะลอวัย เราจะเชื่อใครคะ